สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมวิทราและพิธีกรคู่ผมคุณแคนอติรุธครับ
ครับ
เราสองคนนั้นจะมาเปิดโลกภาพยนตร์ใบใหญ่ใบนี้สู่สายตาของแฟนๆรายการเราทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True for You หมายเลข ยี่สิบสี่ แห่งนี้ครับ
แน่นอนครับ เริ่มต้นรายการแบบนี้เรามีหนังเข้าใหม่จากทาง Major Cineplex มาแนะนำกันนะครับ
อืม
จะบอกว่าวันนี้เนี่ยหนังไทยก็น่าดูมาก
โอ้
เรื่องแรกเลยฮะ เพื่อนไม่สนิทครับ เป็นหนังที่จะทำให้คุณคิดถึงเพื่อน เพราะว่าเขาบอกว่าเราเนี่ยมักจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับที่จะอยู่กับเราในทุกจังหวะชีวิต แล้วพอเรานึกถึงมันเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่มีความหมายกับเรามากๆ
ใช่ ถูก
คือมันกลายเป็นความทรงจำที่ติดอยู่ในนั้นนะฮะ นี่คือธีมหลักของหนังเรื่องนี้
ใช่
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับไปที่สิงคโปร์กันบ้างไม่ค่อยได้ดูหนังของสิงคโปร์นะฮะเรื่องนี้ชื่อว่าบ้านกักวิญญาณครับ
อืม อือหือ
มาพร้อมกับกฎต้องห้ามนะฮะเมื่ออยู่บ้านหลังนี้นั่นก็คือห้ามทำอะไรบางอย่าง ถ้าเกิดไม่อยากเจอดีจัดจำหน่ายนะครับในบ้านเราโดยค่ายไฟสตาร์นั่นเองครับ
อือหือ นอกเหนือจากนี้นะครับภาพยนตร์เรื่องนี้เราแนะนำไปแล้วเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วนั่นก็คือธี่หยดนั่นเองมาจากกระทู้ในพันทิป ดอท คอม
ครับ
แล้วจนกลายเป็นนิยายและแถมมาสู่เวอร์ชันที่ไปออกในรายการผีๆนั่นแหละทางวิทยุแล้ววันนี้มาถึงรูปแบบของภาพยนตร์ที่นำแสดงโดยณเดชน์แต่ที่แน่ๆแคน
อืม ครับ
หนังเรื่องนี้มีไม้เด็ดสำหรับคนดูหนังเลยนะเพราะว่าคนดูหนังเนี่ยสำหรับธี่หยดเนี่ยจะสามารถสัมผัสหนังผีประสบการณ์หลอนเนี่ยสุดๆบนจอยักษ์ ไอแม็กซ์ ครั้งนี้ล่ะนอกเหนือจากนั้นยังฉายในระบบปกติในเครือโรงภาพยนตร์ Major Cineplex ด้วยครับ
ครับเพราะฉะนั้นนะครับสนใจเรื่องไหนสามารถดูตัวอย่างเช็ครอบซื้อตั๋วกันได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Major Cineplex นะครับรวมถึงไปดูกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ดอท คอม ด้วยนะครับก่อนที่จะดูข่าวกันนี่เลยฮะป๊อปคอร์นเมเจอร์นะครับนะฮะอร่อยเหมือนทานที่โรงหนังครับจะบอกว่ามีสามรสชาตินะฮะมีรสชีสนะฮะมีรสข้าวโพดปิ้งแล้วก็รส
นี่เลยครับ ใช่ ข้าวโพดปิ้ง
original รสดั้งเดิมนั่นเองครับ
อือหือ
เอาผสมกันเลยผสมกันแล้วกิน
ใช่สามารถหากันได้แล้วนะครับในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศ
อ่ะโอเคครับมาถึงช่วงเวลาของการติดตามข่าวสารของเรานะครับทั้งข่าวบันเทิงในต่างประเทศรวมถึงข่าวในแวดวงภาพยนตร์กับช่วงนี้ครับ Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย M-Pass บัตรดูหนังรายเดือนดูได้ทุกเรื่องที่ Major Cineplex ทุกสาขาสมัครออนไลน์ได้ที่ ไลน์ Major Group
เรียกได้ว่าความสำเร็จ
I've been a massive fan of One Piece
ของ One Piece ได้ชุบ ความหวังให้กับทางสตูดิโอต่างๆ
with every aspect of this. We use the manga created by Oda Sensei.
โดยเฉพาะ Netflix ที่หากหวังจะ
His designs was always our North Star.
สร้างโปรเจกต์ Live Action ที่ ดัดแปลงมาจาก
We know a lot about these characters and about the world,
มัง งะ ก็ ต้องคงมาตรฐานให้ ได้อย่าง One Piece ที่มีองค์
so it's given us the opportunity to throw in a lot of Easter eggs for fans.
ประกอบหลาก หลายอย่างเช่น การใส่ใจในราย
Let's go! Right!
ละเอียดการดึงผู้
It's a really tricky balancing act.
สร้างมามีส่วนร่วมใน
The hardest part was finding the right
การตัดสินใจ ไม่ ว่าจะเป็นการคัด
story arcs and emotional arcs for characters that would make for a wonderful season of television.
เลือกนัก แสดงกลายเป็นสูตร สำเร็จที่ถูกใจแฟนๆ และทราบหรือไม่ว่า One Piece ไม่ใช่ โปรเจกต์เดียวของทางค่าย Netflix นะ
The big challenge was figuring out how to include backstory.
ยังมีซีรีส์อีกหลาย
And we made a decision early on to parcel it out
เรื่องเลยที เดียวที่กำลัง อยู่ในขั้นตอนพัฒนา
and tie it into present day story. We went by Oda-san's S B S chapter notes.
จะมีเรื่องอะไร บ้างไปชมกัน เลยค่ะ ยูยูฮาคุโชหรือชื่อไทยคนเก่งฟ้าประทาน หรือคนเก่งทะลุโลก มังงะสุดสับในยุค เก้าสิบ ที่ถูกค่าย Netflix หยิบมาสร้างเป็นซีรีส์ Live Action ก็เตรียมให้สตรีมในปีนี้ เป็นการร่วมมือระหว่าง Netflix ชูเอชะ โทโฮ และ Robot และได้ดึงนักแสดงจากทั่วทุกมุมโลกเลยทีเดียว เป็นเรื่องราวของยูสุเกะวัยรุ่นเกเรที่บังเอิญต้องมาตายระหว่างการเข้าไปช่วยเหลือเด็กที่กำลังจะถูกรถชน แต่ด้วยความเป็นเด็กเกเรมาก่อน ไม่มีใครในโลกวิญญาณและสวรรค์ คาดคิดว่าเด็กคนนี้จะกลับมาทำความดีก่อนตาย จึงไม่สามารถส่งวิญญาณของยูสุเกะไปสู่โลกใดโลกหนึ่งได้ทำให้ยูสุเกะได้รับข้อเสนอจากยมทูตสาวสวยที่ชื่อว่าโบตัน เธอให้กลับมาคืนร่างเพื่อเป็นนักสืบในโลกวิญญาณแทน ทำให้เขาต้องมาพัวพันกับมนุษย์ปีศาจและวิญญาณ เรื่องนี้ได้ดึงทาคุมิ คิทามุระ ซึ่งสร้างชื่อเสียงในฐานะพระเอกเรื่อง Tokyo Revengers หนึ่งในภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด มารับบทเป็นยูสุเกะ และกำกับการแสดงโดยโชซุกิคาวะ ผู้กำกับภาพยนตร์สุดปังเรื่อง ตับอ่อนเธอนั้นขอฉันเถอะนะ โดยมีกำหนดให้สตรีมในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ Sword Art Online เรื่องนี้ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าจะได้ไปต่อหรือไม่ เพราะได้มีการประกาศสร้างซีรีส์คนแสดงมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก โดยเป็นของ Skydance Television โดยก่อนหน้านี้มีข่าวคราวออกมาเป็นปริปรอยว่าทางผู้บริหารกำลังเร่งดำเนินการโปรเจกต์นี้อยู่ แต่มารู้อีกทีก็ Netflix ซื้อแฟรนไชส์นี้ไปเมื่อปี สองพันสิบแปด มาถึงปัจจุบันก็ไม่มีความคืบหน้าเลย เช่นการประกาศรายชื่อนักแสดง แต่ที่รู้กันคือนักแสดงส่วนใหญ่จะเป็นคนเอเชียอย่างแน่นอน โดยเป็นเรื่องราวในปี สองพั พันยี่สิบสอง มีการเปิดตัวเกมสวมบทบาทออนไลน์เสมือนจริงหลายคน ที่มีชื่อว่า Sword Art Online หรือ เอส เอ โอ โดยผู้เล่นจะใช้อุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Nerve Gear เป็นหมวกกันน็อกที่ทำให้ควบคุมตัวละครในเกมด้วยความคิด คิริโตะเกมเมอร์มากประสบการณ์จากการเล่นเกม วี อาร์ ก่อนหน้านี้ได้เข้าร่วมมาเป็นผู้ทดสอบเกม แต่เมื่อเล่นไปเล่นมาตัวเขาเองพร้อมกับนักทดสอบเกมอีก หมื่น คนก็ค้นพบว่าพวกเขาติดอยู่ในเกมโลกเสมือนจริง และวิธีเดียวในการเอาชีวิตรอดคือ การพิชิตทุกด่านของเกม แม้ว่าต้องเอาชีวิตตัวเองไปเดิมพันก็ตาม My Hero Academia ฉบับภาพยนตร์เป็นการสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆ เมื่อ Legendary Entertainment Studio ผู้อยู่เบื้องหลัง Detective Pikachu ประกาศสร้าง Detective Pikachu ภาค สอง เท่านั้นไม่พอ ยังจะนำมังงะ My Hero Academia มาสร้างเป็นภาพยนตร์ Live Action และทาง Netflix ก็ซื้อลิขสิทธิ์ไปเพื่อจัดจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องนี้ได้ดึงชินสุเกะซาโตะผู้กำกับที่เคยฝากซีรีส์ Alice in Borderland และ Bleach มากำกับการแสดง โดยเป็นโปรเจกต์ฮอลลีวูดเรื่องแรกของเขา นอกจากนี้ยังได้ดึงมือเขียนบทโจบี้เฮโรลด์ที่เคยเขียนบทให้กับซีรีส์ Obi-Wan Kenobi และ Army of the Dead มาเขียนสคริปต์ให้ โดยขณะนี้ยังไม่มีข่าวคราวความคืบหน้าเลย ว่านักแสดงจะเป็นคนเอเชียล้วนหรือไม่ My Hero Academia เป็นเรื่องราวของโลกในอนาคต ที่สังคมเต็มไปด้วยคนที่มีอัตลักษณ์พิเศษ และหนุ่มน้อยอีซุคุมิโดริยะก็มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ตั้งแต่เด็ก แต่ไร้อัตลักษณ์พิเศษหรือพลังพิเศษนั่นเอง เขาถูกกลั่นแกล้งและรังแก จนวันหนึ่งเขาเจอกับซูเปอร์ฮีโร่ในดวงใจที่ชื่อว่า All Might และในเวลาต่อมาถูกรับเลือกให้เป็นผู้สืบทอดอัตลักษณ์ที่มีชื่อว่า One for All เส้นทางการเป็นซูเปอร์ฮีโร่ของอีซุคุจึงเริ่มขึ้น และหลังจากนั้นเขาก็เข้าเรียนในโรงเรียนซูเปอร์ฮีโร่อันดับหนึ่งของประเทศ โปเกมอน เรียกได้ว่าตามความสำเร็จภาพยนตร์ฉบับ Live Action อย่าง Detective Pikachu ที่ฉายเมื่อปี สองพันสิบเก้า และสามารถโกยรายได้กว่า สี่ร้อยสามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ด้าน Netflix เลยไม่รอช้านำแฟรนไชส์นี้มาสร้างเป็นซีรีส์ Live Action และคาดว่าจะมีกลิ่นอายคล้ายๆกับ Detective Pikachu ซึ่งให้เสียงพากย์โดยพระเอกสายเกรียน Ryan Reynolds โดยทางนิตยสาร Variety ได้รายงานว่าผู้ที่มาเขียนบทและอำนวยการสร้างคือ Joe Henderson โปรไฟล์ที่มาแรงจากซีรีส์ชื่อดังมากมายอย่าง Lucifer ของทาง Netflix แม้ว่ายังไม่มีรายละเอียดความคืบหน้า แต่มีรายงานว่าจะหยิบฉบับแอนิเมะมาสร้าง เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นเป็นครั้งแรกตัวละครแอชในฉบับ Live Action ค่ะ บอกได้เลยว่าความกระหายต่อแฟรนไชส์โปเกมอนก็ไม่มีวันสิ้นสุดจริงๆ เพราะไม่นานมานี้เองญี่ปุ่นก็ได้ออกอากาศซีรีส์ดราม่าเรื่องราวของเกมโปเกมอนต้นฉบับ Green และ Red โดยมีชื่อว่า Fill Your Pocket with Adventures ค่ะ New Death Note ถือว่าเป็นการขอแก้มือก็แล้วกันสำหรับโปรเจกต์ Death Note ที่คราวนี้ได้ดึงสองพี่น้องมาแรงอย่างแมตต์และ Ross Duffer ผู้กำกับคู่ดูโอของ Stranger Things ซึ่งจะมานั่งแท่นกำกับการแสดง ในประวัติการทำ Death Note มาสร้างเป็น Live Action โปรเจกต์ของสองพี่น้องคู่นี้จะเป็นครั้งที่ แปด แล้ว และเป็นครั้งที่ สอง ของทาง Netflix ที่ขอแก้มือหลังจาก Death Note ฉบับภาพยนตร์ Live Action ในปี สองพันสิบเจ็ด โดนสับเละกับคะแนนมะเขือเน่าที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โดย Death Note เป็นเรื่องราวของเด็กนักเรียน high school ที่มีชื่อว่า Light Yagami ที่ค้นพบสมุดบันทึกซึ่งอนุญาตให้ผู้ใช้ฆ่าใครก็ได้ ตราบใดที่พวกเขารู้ชื่อและใบหน้าของเป้าหมาย โดยต้นฉบับคือมังงะที่ตีพิมพ์ในปี สองพันสาม ก่อนที่จะถูกหยิบไปสร้างเป็นแอนิเมะ นอกจากนี้โปรเจกต์นี้ยังได้ดึงฮาเลีย อับเดล แมกีดผู้อยู่เบื้องหลังซีรีส์อังกฤษในตำนานอย่าง Doctor Who มาเขียนบทและมาเป็นผู้อำนวยการสร้างด้วยค่ะ มีสูตรสำเร็จขนาดนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะแป๊กปังแน่นอนจ้า
โอ้โห ข่าวสารที่บกเขาอัดมาแน่นนะครับ ต้องติดตามทุกสุดสัปดาห์กับเราสองคนนะครับ เพราะบกนั้นอัดแน่นด้วยข้อมูลข่าวสารในช่วงเซลลอยบีของรายการเซลลอยครับ
เอาละฮะ เดี๋ยวพักกันแป๊บเดียวครับ ช่วงหน้ามีเรื่องราวของโตเกียว เอ็ม อี อาร์ มาฝากกันสักครู่เดียวครับ